สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงระบบอีกหนึ่งระบบละกันนะครับผมที่จะช่วยส่งเสริมให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตได้ขึ้นในประมาณหนึ่งละกันนะครับแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ช่วยทำให้ ไอ ดี เราเนี่ยเติบโตขึ้นได้ประมาณหนึ่งละกันนะครับก็จะเป็นตัวของระบบไซตามะตัวนี้เลยนะครับผมนี่หน้าตาของเจ้าพี่โล้นตัวนี้นะครับภายในระบบของไซตามะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มศักยภาพได้อย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับการทำเกม One Punch Man The Strongest นะฮะ เรามาดูกันภายในตัวของระบบไซตามะตัวนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมว่าเราจะได้ทรัพยากรอะไรหรือว่าได้เพิ่มความสามารถอะไรกับตัวของระบบตัวนี้กันบ้างนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าตรงนี้เนี่ย ไอ ดี มันอาจจะยังไม่ถึงเลเวลเจ็ดสิบสามนะครับในส่วนของผู้ช่วยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พูดถึงละกันเดี๋ยวเราจะมาพูดแค่ในส่วนที่เราเนี่ยเปิดระบบกันก่อนแล้วละกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมีที่เราเนี่ยจะต้องทำความรู้จักหลักๆเนี่ยก็คือสามส่วนด้วยกันก็จะเป็นส่วนของ Story หนึ่งส่วนส่วนของทักษะหนึ่งส่วนแล้วก็ส่วนของการสำรวจอีกหนึ่งส่วนนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เพิ่มพลังให้เราเนี่ยหลักๆก็จะเป็นสองส่วนด้านบนนะครับส่วนการสำรวจเนี่ยจะเพิ่มทรัพยากรให้กับเรานั่นเองนะครับ มาอันนั้นแรกกันก่อนเลยละกันนะครับในหัวข้อของ Story นะครับผมภายใน Story เนี่ยจะเพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวละครได้อย่างไรบ้างและเราจะทำ story ตรงนี้เนี่ยได้อย่างไรนะครับนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องทำการรวบรวมภาพต่างๆของฉากของเกมเกมนี้นะครับเพื่อที่จะทำการ unlock และได้ฉากที่เป็นสีอย่างนี้เลยเขาจะทำการเพิ่มค่า status ต่างๆให้กับตัวเราเมื่อรวบรวมภาพเหล่านั้นครบตามที่กำหนดนะครับอย่างเช่นภาพแรกเนี่ยใช้ตัวของเศษทั้งหมดสี่เศษในการรวบรวมแต่ละส่วนมาและประกอบเป็นรูปภาพนะครับเราก็จะได้พลังโจมตีทั้งทีมเพิ่มขึ้นห้าสิบหน่วยและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นสามร้อยหน่วยนั่นเองนะครับ ยิ่งฉากมีเลเวลสูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพให้กับทีมมากขึ้นเท่านั้นโดยในปัจจุบันเนี่ยตัวของค่าพลังที่พี่ได้จากตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะได้แค่ของเนี่ยประมาณหนึ่งเองนะครับโดยโบนัสที่เพิ่มทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฉากหนึ่งขีดหนึ่งนะครับผมได้โจมตีห้าสิบได้เลือดสามร้อยฉากที่สองโจมตีทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ และเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สามที่เป็นฉากสองขีดหนึ่งอันนี้โจมตีอีกหนึ่งร้อยเลือดอีกหกร้อยนะครับและฉากสามฉากสี่นะครับผม ที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนอกจากการรวบรวมตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสักรูปเลยละกันนะครับที่เราเนี่ยจะต้องทำมานะครับผมอย่างเช่นพี่ต้องการฉากรองอันที่สองอันนี้นะครับเพื่อที่จะรวบรวมภาพให้ได้กลายเป็นเศษภาพหนึ่งเศษนะครับเราเนี่ยจะต้องทำการใช้เหรียญตัวของเหรียญสีเงินตรงนี้นะครับผมเพื่อเปิดหาชิ้นส่วนต่างๆของภายในเกมนี้นะครับผมเพื่อหาเศษภาพประกอบให้ครบทุกส่วนแล้วก็รวบรวมได้เป็นภาพหนึ่งภาพโดยถ้าพี่รวบรวมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะได้ความเร็วของทั้งทีมเพิ่มขึ้นอีกสิบหน่วยนะครับซึ่งมันก็จะช่วยส่งผลให้ ทีมของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และวิธีการที่เราจะต้องเปิดการ์ดตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เหรียญตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยใช่ไหมอ่ะสมมุติว่ากดเปิดไปเลยครับหนึ่งครั้งเขาก็จะสุ่มชิ้นส่วนทั้งหมดเก้าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยให้เราได้รับหนึ่งชิ้นส่วนนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ก็ได้ชิ้นส่วนที่หนึ่งมาและเป็นส่วนที่ยังไม่มีนะครับและในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะออกชิ้นส่วนที่เราเนี่ยเคยได้รับแล้วด้วยนะครับแต่ชิ้นส่วนที่เราได้ซ้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมเพราะเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์หลังจากนี้ได้เพิ่มเติมอีกด้วยแล้วตัวของเหรียญตรงนี้เนี่ยเราหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับซึ่งมันจะไปคอมโบควบคู่กับตัวของคอนเทนต์ภารกิจที่อยู่ตรงบริเวณด้านล่างเลยนะครับโดยภายในภารกิจตรงนี้เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเขาจะให้เราทำภารกิจได้ทั้งหมด สิบภารกิจต่อหนึ่งวันด้วยกันแต่ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละภารกิจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะมากอย่างปัจจุบันเนี่ยพี่เก็บภารกิจเอาไว้สี่ภารกิจใช่ไหมกว่ามันจะทำเสร็จตรงนี้เนี่ยครบทั้งสี่อันเนี่ยก็ปาเข้าไปเก้าชั่วโมงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยแต่ละภารกิจที่เราทำได้เนี่ยมันก็จะได้เหรียญสีเงินพวกนี้มานั่นแหละนะครับผมที่เราเนี่ยจะนำไปเปิดตัวของจิ๊กซอว์เหล่านั้นและถ้าหากว่าเราทำภารกิจครบตามที่เขากำหนดซึ่งจะอยู่บริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมมีกล้องบังนิดหน่อยนะ ให้ครบตามที่เขากำหนดอย่างเช่นเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องวิดพื้นหนึ่งครั้งซิทอัพหนึ่งครั้งสควอตหนึ่งครั้งแล้วก็ตัวของวิ่งหนึ่งครั้งนะครับหรือก็คือหนึ่งภารกิจทำครบเสร็จทั้งสี่ส่วนเขาจะมีกล่องเป้าหมายรายวันตรงนี้ที่จะได้รับของเพิ่มเติมด้วยโดยจะมีตัวของเหรียญตรงนี้อีกสองร้อยเหรียญนะครับผมอ่ะที่เราจะได้รับจากตรงนี้และเมื่อเราได้เหรียญเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำมาเปิดการ์ดหรือว่ามาเปิดตัวของชิ้นส่วนจิ๊กซอว์พวกนี้แหละเพื่อต่อเป็นภาพนะครับ ถัดมาส่วนที่สองที่เราจะหาจิ๊กซอว์เหล่านี้ได้เพิ่มนั้นก็คือในกรณีที่เราเนี่ยมีจิ๊กซอว์ซ้ำๆหรือเราอาจจะยังไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามเราสามารถเข้าไปที่คอนเทนต์ของกิลได้นะครับผมอ่ะเข้าไปที่คอนเทนต์ของกิลและเดินมาที่ส่วนของการขอความช่วยเหลือตรงนี้นะครับผมซึ่งภายในการขอความช่วยเหลือเนี่ยจะมีแถบของความทรงจำตรงนี้อยู่ที่เรานั้นจะสามารถเอาเศษที่เรามีเนี่ยส่งให้กับเพื่อนหรือเราเนี่ยสามารถกดขอชิ้นส่วนตรงนี้ เพื่อที่จะขอชิ้นส่วนที่เรายังไม่มีกับเพื่อนได้โดยที่ผมเนี่ยก็กดขอชิ้นส่วนไปแล้วสองชิ้นส่วนที่ผมยังไม่ได้ภายในวันนี้และเพื่อนคนไหนที่เขามีชิ้นส่วนเหล่านี้เหลือๆเขาก็จะมาส่งให้เราแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นส่วนของเราเนี่ยเหลือมากพอที่จะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าอันดับแรกให้เราดูว่าข้อมูลการประสานของภาพเราประสานแล้วหรือยังถ้าประสานแล้วก็ให้มาดูในชิ้นส่วนที่สอง เรามีเศษชิ้นส่วนอยู่กี่เศษถ้าหากว่าเราเคยประสานแล้วแล้วเรามีอยู่เพียงแค่เศษเดียวเราสามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับผมแต่ถ้าหากว่า มันยังเป็นภาพที่ยังไม่ประสานเหมือนอันแรกตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ประสานและผมมีแค่ชิ้นเดียวผมก็อาจจะไม่สามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับผมก็อาจจะต้องมีซ้ำก่อนสักสองชิ้นเนาะถึงจะส่งให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาหาใหม่อีกมันลำบากนะครับอ่ะอันนี้ในหัวข้อของการขอชิ้นส่วนนะครับผมซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะขอได้ทั้งหมดสองชิ้นส่วนด้วยกันและสามารถส่งให้กับเพื่อนเนี่ยได้สามชิ้นส่วนด้วยกันนะครับทีนี้เนี่ยการหาชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าหากว่าใครทำช้ากว่าเพื่อนในกิลด์เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีคนส่งให้เพราะว่า ภาพใดก็ตามที่เราเคยทำครบเสร็จแล้วสมมุติว่าภาพนี้พี่ทำครบเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะภาพนี้พี่ทำครบเสร็จแล้วพี่เนี่ยไม่สามารถเปิดหาชิ้นส่วนต่อได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนที่เขาเคยทำเสร็จไปแล้วเขาก็จะไม่สามารถมาเปิดหาให้เราได้เราก็ต้องเปิดหาชิ้นส่วนที่เหลือเอาเองละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อที่เราเนี่ยจะเพิ่มพลังจากส่วนนี้นะครับ และนอกจากนี้เองนะครับผมภาพแต่ละภาพที่เราเคยทำจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเล่นมาจนถึงระดับหนึ่งละกันนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเลเวลสามสิบหรือสี่สิบเท่าไหร่เนาะเขาจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ภายในรูปภาพหรือ story อันนี้แหละก็คือการอัพเลเวลของรูปภาพนะครับโดยการอัพเลเวลของรูปภาพเนี่ยเราจะอัพเลเวลได้เพียงแค่รูปภาพที่เรานั้นเคยทำเสร็จแล้วแล้วก็จะมีหัวข้อกำกับเลเวลอยู่ตรงด้านซ้ายบนให้เราดูนะครับอย่างเช่นภาพที่หนึ่งและมีมุมด้านขวาล่างนะครับผมที่มีปุ่มอัปเกรดขึ้นอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรานำน้ำยานะครับผมที่เป็นวัสดุในการอัพเลเวลเหล่านี้เนี่ยมาทำการอัพเลเวลให้กับภาพนั้นๆก็จะช่วยส่งผลให้ในการเพิ่มพลังโจมตีและเลือดของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทั้งทีมนะครับอย่างเช่นภาพที่หนึ่งอันนี้หรือเป็นภาพที่สองถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วก็สามารถอัพเลเวลได้เหมือนกันซึ่งการอัพเลเวลพวกนี้เนี่ยจะส่งผลในการเพิ่มค่า status เท่ากันหมดอย่างเช่นเห็นไหมภาพแรกอัพหนึ่งเลเวลเพิ่มหกสิบข้างล่างเพิ่มเลือดสามร้อยหกสิบและภาพที่สองอันนี้ก็เพิ่มหกสิบและเพิ่มเลือดสามร้อยหกสิบเช่นกันซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นภาพที่อยู่ในบทเดียวกันเนี่ยอย่างภาพที่สองเนี่ยเรายังอัพเลเวลไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องทำการเงื่อนไขให้ครบตามที่กำหนดก่อนซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องประสานภาพที่เป็นเลเวลหนึ่งหรือว่าด่านหนึ่งก่อนให้เสร็จซึ่งผมทำเสร็จแล้วแต่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยต้องอัพเลเวลภาพที่อยู่ข้างบนก่อนด้วยให้ครบห้าเลเวลก่อนถึงจะเริ่มมาอัพอันนี้ได้นะครับในภาพที่สองภาพที่สามก็เหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะต้องให้เราเนี่ยอัพเลเวลไปทีละ step step อันนี้เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยอัพเลเวลหนึ่งขีดหนึ่งให้เสร็จก่อนถึงเลเวลห้านะครับผมถึงจะเปิดในการอัพเลเวลภาพนี้ได้นะครับซึ่งการอัพเลเวลภาพให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยเท่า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 กันเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่าทรัพยากรที่ใช้งานเนี่ยมันเท่ากันแล้วทุกภาพเนี่ยมันเพิ่มค่า status เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วเราจะหาเจ้าตัวขวดพวกนี้ได้จากไหนขวดเขียวขวดม่วงขวดม่วงอ่ะขวดเขียวขวดฟ้าขวดม่วงขวดส้มพวกนี้จะหาได้จากที่ไหน ซึ่งภายในร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมีขายอยู่ เราสามารถมาที่ร้านค้าตรง Market ด้านขวาบนตรงนี้ได้นะครับ ผมกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ และเราเลื่อนมาที่หัวข้อของการต่อสู้ตรงนี้นะฮะอ่ะการต่อสู้ตรงนี้เลย ซึ่งเท่าที่พี่เห็นนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นเพียงแค่ร้านค้าต่อสู้เท่านั้นที่จะมีตัวของขวดเขียวตรงนี้ขายอยู่นะครับ โดยขวดเขียวตรงนี้เนี่ยซื้อ หนึ่ง ครั้งได้ทั้งหมด หก ขวดด้วยกันนะครับ และใช้เหรียญ arena เนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เท่าที่พอจะรู้นะ เพราะว่าขวดสีฟ้าแล้วก็ขวดสีม่วงเนี่ยพี่ยังไม่เคยเจอเลยแม้แต่ที่เดียว ถ้าหากใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยละกัน ว่าจะหาจากที่ไหนเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีเหรียญ arena เพิ่มอยู่ หากใครที่ไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะทำเจ้าตัวของ King หรือว่าเจ้าตัวของ Top Master เป็นระดับ S บวกหรือว่าจะเลือกเศษจิ๊กซอว์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาซื้อตัวของขวดเขียวตรงนี้แหละ เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลให้กับตัวของ ไอ ดี เราจากการเพิ่มเลเวลของภาพได้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะซื้อมาแล้วก็อัพให้ดูเลยละกันนะครับแต่ว่าในร้านค้าชนิดอุปกรณ์อันนี้ก็ไม่เห็นนะครับ ร้านค้าของกิลก็ไม่เห็นนะครับผมร้านค้ายีนก็ไม่เจอนะครับ รวมถึงร้านท้าดวลด้วยก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ พอเราได้ของตรงนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอ่ะลืมพูดไปเลยนะฮะภายในแต่ละสัปดาห์นะครับจะสามารถซื้อได้เพียงแค่ สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ถ้าหากว่าต้องอัพเลเวลภาพเพื่อเพิ่มคะแนนพลังให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องมาซื้อบ่อยๆหน่อยนะครับผมอ่ะเอาโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่การอัพภาพกันเลยละกันนะครับใน ในส่วนของหน้า story ตรงนี้เนาะเข้าไปเลือกภาพแรกนะครับผมแล้วก็ทำการอัพเลเวลนะครับเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมีเลเวลสูงขึ้นแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าใช้เยอะมากนะฮะใช้ถึง ยี่สิบ ขวดนะครับผมกว่าจะอัพได้สักหนึ่งเลเวลนะครับอันนี้ก็คือเลเวลแรกนะครับผมเพิ่มโจมตีทั้งหมด หกสิบ หน่วย เพิ่มเลือดอีก สามร้อยหกสิบ นะครับกดอัพไปปุ๊บ พลังก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะครับและอัพครั้งถัดไปเนี่ยก็ยังใช้ อี เอ็กซ์ พี เท่าเดิมนะฮะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ หมื่น ก็คือ ยี่สิบ ขวดเหมือนเดิมนะครับเพราะตรงนี้ถ้าพี่ใส่ไป สิบ ขวดมันก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เองก็สามารถหามาอัพได้นะครับผมอ่ะหามาอัพได้เรื่อยๆเลยนะครับขวดฟ้าเนี่ยก็คือยังไม่เห็นนะฮะว่าหาจากไหนได้บ้างนะฮะเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีแหล่งที่จะบอกในการหาทรัพยากรเหล่านี้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยละกันอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อนี้เลยนะครับผมหัวข้อของอัลบั้มภาพนะครับหรือว่า story นั่นเองถัดมาส่วนที่สองจะเป็นส่วนของทักษะนะครับซึ่งในส่วนของทักษะเนี่ยมันจะเป็นเหมือน skill tree ที่เราจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครเราโดยตรงเลยนะครับผมอย่างเช่น ตรงตอนแรกเนี่ยเราจะเปิดเพียงแค่หัวข้อแรกเท่านั้นนะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราอย่างเช่นถ้าอัพข้างบนจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรา ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่งเลเวล หรือการอัพข้างล่างก็จะเพิ่มพลังชีวิตให้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่งเลเวลนะครับ และในฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีพวก status เพิ่มเติม ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานพวกของระบบไซตามะเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาก็ถ้าหากว่าอัพแล้วเนาะไซตามะก็จะเสร็จภารกิจได้ไวขึ้นนะครับ หรือบางอันอันนี้เนี่ยก็เพิ่มอัตรา critical ให้กับทีมเรานะครับ หรืออันนี้เนี่ยก็จะโดน critical ยากขึ้นนะครับ และในฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าหากอัพครบสี่ดาวถ้าหากเปิดฟังก์ชันนี้เราก็จะมี quest พวกสี่ดาวเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผมอ่ะและพอถึงขั้นที่กำหนดแล้วนะครับ อย่างเช่นตรงหน้าสองเนี่ยเราจะเปิดก็ต่อเมื่อเราใช้สมุดในการอัพเลเวลตรงนี้ครบ สามสิบสอง เล่ม และจะเปิดหน้าสอง ซึ่งหน้าสองเองเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกันเลยนะครับ ข้างบนเพิ่มโจมตีแต่เพิ่มโจมตีเนี่ยที่มากกว่า จากเดิมเพิ่มเลเวลละ ยี่สิบ นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มกลายเป็น ห้าสิบ แล้วนะครับและอันที่สองก็จะกลายเป็นเลือด สามร้อย แทนแล้วจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ความเร็วในการทำภารกิจก็จะไวขึ้นนะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มอัตรา critical ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเข้าไปด้วยนะครับผม อันนี้เองเนี่ยแนะนำว่าพยายามเริ่มอัพอันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ และบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขในการอัพ skill ต่อไปด้วย อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะเปิดฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มเติม เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยอัพโจมตีทั้งทีมขั้นสองเป็นเลเวลสามก่อน ก็คืออัพข้างบนเป็นเลเวลสามและให้อัพ เอช พี ทั้งทีมเป็นเลเวลสามนะครับ ก็คืออัพข้างล่างเนี่ยเป็นเลเวลสามด้วยนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ตัวของระบบตรงนี้เนี่ยเปิดไปนะครับ แล้วก็พยายามเปิดให้เยอะที่สุดนะ เปิดไปจนถึงขั้นนิยมตรงนี้เนี่ยก็คือให้ใช้แต้มทักษะของนักล่าเนี่ยให้ครบ สี่สิบแปด จุด ก็จะเปิดหน้าสามนะครับ หรือจะเปิดหน้าชำนาญก็ต้องใช้แต้มนิยมนะครับผมให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง จุดเพื่อเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวอัพไปดูสักครั้งหนึ่งละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ยังใช้ G-Not เป็นหลักอยู่ เดี๋ยวก็จะอัพเลือดไปก่อนนะครับผม สาม ระดับนะครับ กดหนึ่งขั้นเพิ่มพลัง สามร้อย กว่านะครับผมนี่เพิ่มขั้นสองนะครับ เพิ่มเลือดอีก หกร้อย เพิ่มอีก สามร้อย แต้มนะฮะ กดอัพไปก็เพิ่มอีก สามร้อย แต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจ้าตัวสมุดตรงนี้เนี่ยหาได้จากไหน ปัจจุบันที่เห็นเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ระบบเดียวเท่านั้นที่จะให้สมุดนะครับผมนั่นก็คือภารกิจไซตามะตรงนี้แหละ และจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมครบสี่ quest และก็เปิดกล่องตรงนี้ จะได้วันละห้าเล่มจากตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภารกิจของไซตามะที่จะหาสมุดเพื่อหาการอัพทักษะนั่นเอง ก็คือตรงนี้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ถัดมาส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระบบสำรวจนะครับ โดยระบบสำรวจเนี่ยจะปล่อยให้ตัวของไซตามะเนี่ยเขาไปจัดการพวกปีศาจหรือทำ quest และในการทำ quest แต่ละครั้งของไซตามะเนี่ยก็จะรับของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมมา ไม่ว่าจะเป็นตัวของเพชร ตัวของพลังงานเอาไปฟาร์มพวกอุปกรณ์สวมใส่ หรือตัวของตำรา skill ที่จะเอาไปเลื่อนขั้นของเลเวล skill เพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้เหรียญเงินมาทำการเปิดอัลบั้มสมุดเพิ่มเติมด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปในนี้ได้เลย และมันเป็นระบบที่สามารถเล่นได้ auto นะครับผม โดยการกดที่เบาะแสด้านขวาล่างตรงนี้นะครับผม และเราเนี่ยก็ใช้พลังงานในการสำรวจตรงนี้เนี่ยได้นะครับ ซึ่งการเพิ่มรอบสำรวจเนี่ยก็จะต้องรอนะครับผมรอให้รอบมันขึ้นมาเองประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อรอบเนาะอ่ะแต่ถ้าหากว่าใครขี้เกียจกดวิ่งหลายครั้งนะครับ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้สิบเท่าได้ ถ้าเรามีรอบครบสิบครั้งเนี่ยก็สามารถกดคลิกครั้งเดียวมันก็จะใช้พลังงานให้ครบสิบครั้งเลยนะครับและมันก็จะได้ของรางวัลตรงนี้เนี่ยมาครบทั้งสิบรอบเลยโดยที่เราวิ่งแค่รอบเดียวเนาะอันนี้ก็จะกดให้ดูครั้งหนึ่งก่อนละกันนะครับผมอ่ะไซตามะก็กำลังวิ่งไปนะครับผมหาถนนนะฮะจะเจออะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสำรวจปุ๊บอ่ะเจอพวก monster ต่างๆก็ต่อยนะครับแล้วก็เก็บกล่อง ตรงนี้นะครับผมอ่ะก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้มานะครับซึ่งมันจะสุ่มในแต่ละรอบนะครับผมว่าเราจะได้อะไรบางครั้งก็ได้เพชรบางครั้งก็ได้ตัวของพลังงานบางครั้งก็จะมีพิเศษได้กุญแจสากลตรงนี้เพิ่มเติมมาด้วยนะครับโดยกุญแจสากลตรงนี้เนี่ยถ้าหากเราเก็บรวบรวมครบสามดอกจะเปิดตัวของขุมทรัพย์ลับตรงด้านซ้ายได้นะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกุญแจแบบสามประเภทด้วยกันนะครับประเภทนี้นะฮะเป็นกุญแจแบบขุมทรัพย์ขั้นที่สามซึ่งจะหาได้จากภารกิจ ไซตามะกิจกรรมฮีโร่และเบาะแส หรือกุญแจสากลนะครับผมที่มีอยู่สามอันตรงนี้นั่นแหละนะครับผมมาเปิดกล่องนี้และอันนี้เนี่ยก็จะสามารถหาได้จากที่เดียวกันนะครับผมที่หาได้จากที่เดียวกันเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยพี่ดวงซวยไปหน่อยนะครับก็จะมีเพียงแค่สองอันเท่านั้นเราก็สามารถใช้กุญแจสากลที่มันเป็นกุญแจตรงนี้สีเงินเงินตรงนี้เนี่ยมากดใช้งานตรงนี้ได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นกุญแจที่เราต้องการนะครับผมอ่ะอันนี้พี่จะแลกเปลี่ยนเลยนะเอากุญแจสีเงินแลกเปลี่ยนเป็นกุญแจสีน้ำตาลนะครับที่มีอยู่ก็กดแลกเปลี่ยนไปนะครับและเวลาที่เรามาเปิดคลังสมบัติตรงนี้เนี่ยก็จะมีได้รับของรางวัลต่างๆตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเกรด S ของ Hero เอส อาร์ นะครับผมหรือว่าชิ้นส่วนเกรด S ของ Hero สากลนะครับก็จะเป็นการนำไปอัพพวกตัวละคร เอส เอส อาร์ ได้นะครับผมตรงนี้เนาะก็กดสุ่มไปเลยนะครับผมปึ๊บเปิดเข้าไปนะฮะดูว่าจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับผม บ๊อบก็ให้นะฮะนี่เห็นไหมสมบัติเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเปิดกล่องทองไปสักหนึ่งอันละกัน บึ๊บนะฮะนี่เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นลังสมบัตินะฮะเปิดให้หมดนะครับผม มีเท่าไหร่เปิดให้หมดนะฮะก็จะได้ของพวกนี้มาแหละเห็นไหมเนี่ยได้ทองได้พลังงานได้นู่นนี่นั่นได้มาเพื่อที่จะเอาของเหล่านี้ไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมเนี่ยได้เหรียญเงินเพิ่มมาเยอะเลยนะครับผมบอกเลยว่าหีบสมบัติตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตได้ดีขึ้นในอีกหนึ่งระดับนั่นเองเพราะว่าจะมีทรัพยากรต่างๆที่เราเนี่ยจะนำไปเปิดระบบต่างๆในระบบไซตามะตรงนี้นั่นแหละนะครับหลักๆก็ปัจจัยที่เราเนี่ยจะทำการเติบโตก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะได้กุญแจมาอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ถือว่าของแถมกันไปนะครับผมนี่ครบแล้วนะฮะผม โอเคนะฮะพอเราได้ของจากตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะผมในหน้าสำรวจที่ผมบอกไปว่าของรางวัลที่มันได้เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมใช่ไหมอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของสมุดตำราพวกนี้ด้วยเนาะตำราสมุดตรงนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูแล้วกันนะครับมาที่หน้าตัวละครตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่การพัฒนาแล้วก็มาในส่วนของ skill นะครับเขาก็จะนำมาปลด limit ของ skill ตรงนี้นั่นแหละเพื่อจะทำให้ตัวของ limit level ของ skill เนี่ยสูงมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เอฟเฟกต์ skill ต่างๆแรงขึ้นนั่นแหละนะครับก็จะใช้เจ้าตัวสมุดตัวนี้แหละจำนวนมากที่ได้จากภารกิจไซตามะนะครับแต่ว่าเจ้าตัวสมุดตำราตรงนี้เนี่ยที่เป็นของประเภทต่างๆเนี่ยจะต้องหาจากกิลเนาะอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมตะกี้ได้เหรียญเงินมาเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะไปเปิด story ตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับหาชิ้นส่วนที่เหลือนะครับผมอ่ะเปิดไปนะฮะได้ไหมได้อ่านซ้ำเยอะเลยนะครับผมกดข้ามแอนิเมชันไปเลยละกันนะครับนี่ได้มาอีกเพิ่มเติมแล้วเนาะถ้าเปิดได้ครบตามที่กำหนดจะมีเหรียญได้กลับมาด้วยนะครับผมอ่ะขาดอีกสองป้ายนะฮะ อืมขาดป้ายนี้เพียงแค่ป้ายเดียวแล้วเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือป้ายเกือบครบละเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนละกันว่าในกิลเนี่ยเขามีอันไหนที่แบบว่าเรามีซ้ำบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้ส่งคนให้คนในกิลเพิ่มเติมด้วยนะอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยละกันนะครับนี่อันนี้พี่สองอันนะครับพี่ก็กดส่งให้เพื่อนไปเลยอันหนึ่งเนาะเพื่อนเขาจะได้มีของนำไปทำรูปต่อนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็รอของที่เขาเนี่ยมีอยู่แล้วค่อยส่งมาให้เราเพิ่มเติมเนาะเพราะเราขาดอันนี้อันเดียวนะครับผมอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยในภารกิจไซตามะนะครับถ้าหากว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมหรือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะครับใครอยากได้การรีวิวตัวละครตัวไหนหรือคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมจากเซิร์ฟเวอร์จีนบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาแปลตัวละครแล้วก็ skill ตัวละครให้ฟังว่าตัวละครตัวนั้นมันเก่งยังไงนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ